ตอนนี้ค่ะกระแสเนี่ยเริ่มตีกลับไปที่คุณเบิร์ดแฟนแตงโมแล้วนะคะเพราะว่าชาวเน็ตเขาสงสัยว่าทำไมคุณเบิร์ดถึงเงียบจังเลยเงียบจนผิดสังเกตค่ะหลังจากที่มีการเสร็จสิ้นพิธีบรรจุอัฐิของแตงโมเนี่ยข่าวเนี่ยก็หายไปเลยนะคะก่อนหน้านี้ค่ะคุณแม่เองเนี่ยก็ได้มีการไปประกอบพิธีทางศาสนาคริสต์ใช่ไหมคะเพื่อที่จะมีการบรรจุอัฐิของลูกสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วอัฐิเนี่ยก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดสามส่วนคุณผู้ชมค่ะซึ่งจะเอาไว้ที่คริสตจักรเป็นส่วนใหญ่นะคะเพื่อที่สำหรับคนที่คิดถึงแตงโมเนี่ยเขาก็จะได้มาเยี่ยมเยียนแตงโมได้อัฐิอีกสองส่วนเนี่ยจะเก็บไว้ที่คุณแม่ส่วนหนึ่งแล้วก็เก็บไว้ที่เบิร์ดอีกส่วนหนึ่งค่ะเพราะว่าคุณเบิร์ดเนี่ยก็ได้มีการขอเอาไว้นะคะแต่เรื่องนี้ค่ะดูเหมือนว่าชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยจะเริ่มออกมาวิพากษ์วิจารณ์คุณเบิร์ดเทคนิคแล้วนะคะก็คือเป็นแฟนหนุ่มของคุณแตงโมบอกว่าทำไมถึงเงียบไปล่ะไม่ออกมาเคลื่อนไหวอะไรให้กับแฟนสาวบ้างเลยเหรอในขณะที่หลายๆคนเขาก็พยายามที่จะช่วยกันตามหาหลักฐานแต่ทำไมคุณเบิร์ดถึงเงียบไปเลยล่ะจนล่าสุดค่ะเมื่อวานนะคะวันที่หกมิถุนายนค่ะเพจดังเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความในทำนองที่ว่า ไม่นึกเลยว่าวันหนึ่งเนี่ยจะได้เห็นข่าวเหมือนจะได้เห็นชาวเน็ตนะคะมาพิมพ์ด่าเบิร์ดแฟนแตงโมส่วนใหญ่ในทวิตเนี่ยจะบอกว่าเป็นคนรักยังไงถึงไม่ช่วยเรื่องของคดีแตงโมเลยก่อนที่จะมีการโพสต์ข้อความในเมนเพิ่มเติมนะคะว่าวันก่อนเนี่ยยังเห็นชมๆกันอยู่เลยวันนี้ด่าซะแล้วชาวเน็ตนะชาวเน็ตส่วนใหญ่ที่อ่านมาจะบอกว่าเบิร์ดแบบมีนอกมีในหรือเปล่าทำไมถึงเงียบไปล่ะทั้งนั้นที่คนอื่นอ่ะเขาก็พร้อมใจกันออกมาช่วยเหลือแตงโมทั้งสสเต้บังแจ็คอัจฉริยะคุณแม่ก็ตามนะคะแล้วทำไมคุณเบิร์ดเนี่ยทีเนี้ยเงียบไปล่ะรู้เห็นเป็นใจอะไรหรือเปล่าแล้วก็ชาวเน็ตเม้นแบบนี้หลายคนมากนะคะที่ปักใจเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นการฆาตกรรมทีนี้คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่า หลายๆคนชาวเน็ตหลายๆคนต้องบอกว่าเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะบ้างก็บอกว่าเฮ้ยอยากให้เบิร์ดเนี่ยออกมาช่วยเหลืออะไรสักหน่อยทางคดีบ้างนะคะหรือว่าบางส่วนก็มองว่า จริงๆเนี่ยมันก็ว่าทั้งคู่ไม่ได้เนาะความสัมพันธ์ในทางกฎหมายของเขาทั้งสองคนเนี่ยมันอยู่ในห้วงเวลาแห่งความเสียใจอยู่หรือเปล่าบางทีแฟนเราเสียชีวิตทั้งทีเวลาคนอื่นมันอาจจะมองว่านานนะแต่สำหรับความเสียใจเนี่ยมันก็ตอบไม่ได้ว่าเราจะฟื้นฟูสภาพจิตใจได้นานขนาดไหนนะคะบางก็เห็นแบบทำไมนะคุณเบิร์ดเนี่ยออกมาทำอะไรสักหน่อยก็ยังดีพอยิ่งแบบเหมือนไม่ออกมาพูดไม่ออกมาทำอะไรเนี่ยก็กลายเป็นว่าไม่มีเหมือนกลัวแบบว่าคนอื่นเขาก็จะแบบเอ้ยคุณเบิร์ดออกมาสักนิดนึงเถอะกลัวว่าคนอื่นเขาจะมองไม่ดีอย่างเงี้ยนะคะบางส่วนก็มองว่าเฮ้ยคุณมองกลับกันสิพอเบิร์ดเขาออกมาพูดออกมาทำอะไรเนี่ยก็หาว่าเกาะเขาดังอีกเกาะแตงโมดังอีกหากินกับคนตายอีกพอเขาเงียบๆใช้ชีวิตเงียบๆก็อ่ะเขาอาจจะแบบว่า อยากจะเห็นคนรักเขาจากไปแบบเงียบๆหรือเปล่าเขาก็เลยเฟดตัวเองออกไปอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะให้เห็นใจเขาหน่อย คนร้อยพ่อพันแม่เนี่ยทำดีหรือไม่ดีเนี่ยถ้าคนมันจะนินทามันก็นินทานะคะมันก็บอกว่าเฮ้ยคุณเบิร์ดคุณเบิร์ดเงียบจนเกินไปนะมันดูเหมือนว่าเฮ้ยกลายเป็นว่าทำให้เราดูอ่อนแอบางครั้งมันก็ต้องลุยเพื่อคนที่เรารักบ้างเป็นครั้งสุดท้ายก็ยังดีอ่ะจะได้ไม่ต้องมาโมโหตัวเองที่หลังว่าเออรู้แบบนี้เราน่าจะทำเพื่อคนรักมากกว่านี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มมองว่าไม่โอเคแล้วแหละกับการที่คุณเบิร์ดเงียบไปแบบนี้นะคะก็ออกมาแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะกระแสมันก็เลยไปลงที่คุณเบิร์ดเต็มๆนะคะณขณะนี้หลายๆเพจก็เริ่มออกมาแบบ พูดแล้วแบบเฮ้ยคุณเบิร์ดทำอะไรสักหน่อยได้ไหมหรือว่าแสดง active อะไรอย่างนี้ก็ยังดีไม่ใช่ว่าคุณแตงโมเก็บอัฐิไปแล้วแล้วคุณเบิร์ดหายไปเลยอะไรแบบนี้นะคะซึ่งคุณแม่ลีน่าก็ออกมาพูดเพจนางอีก สองสาม เพจก็ออกมาพูดเหมือนกันค่ะว่าทำไมคุณเบิร์ดถึงไม่ออกมาตอบโต้บ้างอะนะคะเอาเป็นว่าเรื่องนี้ค่ะก็อย่าไปวิจารณ์อะไรกันมากนะคะบางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจิตใจของเขาเนี่ยอยู่ในสภาวะที่พร้อมหรือไม่พร้อมอะไรยังไงเนี่ยเราก็ตอบไม่ได้เหมือนกันค่ะเอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ให้กำลังใจคุณเบิร์ดเขาก็แล้วกันนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม